ช่วงนี้อากาศร้อนมากๆเลยนะครับ หลายคนอาจเลือกวิธีคลายร้อนด้วยการไปเที่ยวทะเล หรือนั่งเรือออกไปดำน้ำเย็นๆ ดูความสวยงามของโลกใต้น้ำ แต่อย่าลืมไปนะครับว่าในทะเลมันก็มีสิ่งต่างๆมากมายที่เรายังไม่รู้จัก และมันอาจเป็นอันตรายต่อคุณก็ได้ วันนี้เราจึงได้นำสิบโฉมหน้าของสัตว์ทะเลสุดอันตรายมาให้คุณได้ดูกัน เผื่อว่าคุณได้มีโอกาสไปเจอกับพวกมัน จะได้ระวังตัวเอาไว้ก่อน เพราะไม่เช่นนั้นนะครับ จากนักท่องเที่ยวอาจกลายเป็นผู้ประสบภัยเลยก็ได้ ซึ่งจะมีอะไรบ้างนั้น ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันได้เลย ปลาดาวมงกุฎหนาม หากพูดถึงปลาดาว เชื่อว่าคนส่วนมากก็คงคิดถึงสิ่งมีชีวิตใต้น้ำที่แข็งๆ มีห้าแฉก ไม่มีพิษมีภัยใช่ไหมครับ แล้วคุณรู้หรือไม่ว่าใต้ท้องทะเลก็มีปลาดาวที่มีพิษร้ายแรง และคุณไม่ควรเข้าไปยุ่งกับมันอย่างเด็ดขาดครับ และนี่คือปลาดาวมงกุฎหนาม หรือปลาดาวหนามนั่นเองครับ มันเป็นปลาดาวชนิดหนึ่งที่มีขนาดตัวที่ใหญ่กว่าปกติ มีแขนรวมกันอยู่ประมาณ สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด แฉก มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซนติเมตร พบการกระจายพันธุ์ทั่วไปในเขตทะเลอินโดแปซิฟิก และสำหรับประเทศไทยจะพบได้ที่บริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันในปัจจุบันนั่นเองครับ พวกมันเป็นสัตว์ที่ถือว่าเป็นอันตรายกับปะการังเป็นอย่างมาก เพราะพวกมันจะกินปะการังเป็นอาหาร ดังนั้นครับ มันจึงต้องถูกควบคุมปริมาณไม่ให้มีมากเกินไปในเขตปะการังบางพื้นที่ แต่ในขณะเดียวกัน ดาวมงกุฎหนามเองก็มีศัตรูตามธรรมชาติ นั่นก็คือหอยสังแตร ที่คอยกินดาวมงกุฎหนามเป็นอาหาร ถือได้ว่าเป็นสัตว์อีกชนิดหนึ่ง ที่ช่วยในการควบคุมจำนวนประชากรของดาวมงกุฎหนามได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ และที่เราบอกว่ามันอันตราย นั่นก็เป็นเพราะว่าหนามที่อยู่ด้านบนตัวของมันจะมีพิษที่ร้ายแรงที่เคลือบสารซาโปนินไว้ และถ้าถูกหนามของมันทิ่มเข้าไป ก็จะมีอาการเจ็บปวดอย่างรุนแรง มีอาการบวมแล้วก็คัน อีกทั้งเลือดที่ไหลออกมาจากแผลก็จะหยุดยากอีกด้วย และอาจทำให้เกิดอาการชา กล้ามเนื้ออ่อนแรง จนสามารถทำให้ระบบหายใจล้มเหลวได้เลยนะครับ ปลาวัวไททัน ปลาวัวไททันนะครับ หรือปลาวัวอำมหิต หรือบางคนเนี่ยจะเรียกกันว่าปลาวัวหน้าลาย สำหรับในน่านน้ำไทยนะครับ มันเป็นปลาที่พบได้บ่อย และสามารถพบได้ทั้งสองฝั่ง ทั้งฝั่งอันดามัน แล้วก็ฝั่งอ่าวไทย โดยพวกมันจะกินหอยเม่น และสัตว์น้ำหน้าดินเป็นอาหารนะครับ จุดเด่นของปลาวัวไททันก็คือว่ามันเป็นปลาที่มีปากขนาดใหญ่ และมีฟันที่ดูคล้ายกับคน อีกทั้งยังมีความคมเป็นอย่างมากด้วยนะครับ ที่แก้มของมันนั้นจะมีสีน้ำตาลส้ม มีปื้นสีคล้ำคาดบริเวณหน้า ที่ตรงปากจะมีค่าสีดำสลับกับขาว มันมีลำตัวยาวเต็มที่ประมาณ สี่สิบ เซนติเมตร และพบยาวที่สุดถึง เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร นับว่าเป็นปลาวัวที่มีขนาดตัวที่ใหญ่ที่สุดชนิดหนึ่งเลยนะครับ สำหรับนักประดาน้ำจะรู้กันดีว่าปลาวัวเนี่ยมันมีอุปนิสัยที่ดุร้ายและก็ก้าวร้าวครับโดยเฉพาะตัวผู้ในช่วงของฤดูการฟักไข่มันจะพุ่งเข้ามาทำร้ายโดยการกัดสิ่งมีชีวิตที่เคลื่อนไหวเข้ามาใกล้รังหรือถิ่นที่อยู่อาศัยของมันไม่เว้นแม้กระทั่งสิ่งมีชีวิตที่ใหญ่กว่าตัวมันนั่นก็คือมนุษย์นั่นเองครับ นอกจากมันจะมีฟันที่แข็งแรงแล้วนะครับตัวมันเองเนี่ยก็ยังมีพิษตามธรรมชาติที่ได้จากการกินสาหร่ายทะเลบางชนิดจนทำให้มันมีสารพิษที่ชื่อว่าซิกัวท็อกซินสะสมอยู่ในร่างกาย และเมื่อมนุษย์ครับเอามันมากินหรือโดนมันกัดก็อาจได้รับพิษดังกล่าวด้วยเช่นเดียวกัน แม้ว่ามันจะเป็นปลาที่มีพฤติกรรมที่ดุร้ายเพราะความหวงถิ่นของมันนะครับแต่ปลาวัวไททันก็มีประโยชน์ต่อระบบนิเวศด้วยเช่นเดียวกันเพราะมันจะกินสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังรวมถึงตัวอ่อนของเม่นทะเลและตัวอ่อนของดาวมงกุฎหนามซึ่งเป็นผู้ล่าปะการังตัวสำคัญเลยนะครับ นั่นจึงทำให้ปลาวัวไททันมีประโยชน์ในแง่ของการควบคุมสัตว์ในกลุ่มนี้ให้อยู่ในสภาวะสมดุลนั่นเองครับ ปลามังฟิช นี่คือหนึ่งในปลาน้ำลึกที่มีหน้าตาแปลกประหลาดราวกับว่ามันหลุดมาจากหนังสัตว์ประหลาดสยองขวัญเลยนะครับมันมีชื่อว่าปลามังฟิชหรือเรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่าปลาอังโกะ ลักษณะทั่วไปของมันจะมีหัวขนาดใหญ่ มีลำตัวเรียวเล็กผิวขรุขระเป็นตะปุ่มตะป่ำไปทั่วทั้งตัว สีของมันจะเป็นสีน้ำตาลค่อนไปทางดำนะครับเวลาที่มันอ้าปากกว้างมากๆเนี่ยเราจะเห็นฟันซี่แหลมๆของมันจำนวนมากอยู่เต็มปากอีกด้วยนะครับ นอกจากนั้นยังเคยมีเหตุการณ์ชวนสยองเมื่อชาวประมงคนหนึ่งถูกปลามังฟิชงับแขนเข้าไปเต็มปากและเขาไม่สามารถที่จะดึงแขนออกมาได้เนื่องจากฟันที่แหลมคมมีปริมาณมากจนเกินไป และยังโชคดีครับที่เขาสวมถุงมือเอาไว้ไม่เช่นนั้นล่ะก็เขาอาจแขนขาดไปแล้วก็ได้ และเห็นหลายคนบอกว่าเจ้าปลามังฟิชเนี่ยมันเป็นปลาที่มีเนื้อแน่นและรสชาติที่อร่อยสุดๆไปเลยครับสามารถนำมาทำเมนูอาหารได้หลากหลายใครอยากลองก็ไปหากินดูนะครับเพราะแอดเองก็ยังไม่เคยลองเช่นเดียวกัน ซึ่งเราจะสามารถพบปลามังฟิชได้ในทวีปยุโรปแถบประเทศสเปนประเทศโปรตุเกสและยังพบได้บริเวณใต้ท้องทะเลลึกแถบมหาสมุทรแปซิฟิกและมหาสมุทรแอตแลนติกอีกด้วยนะครับโดยพวกมันมักจะอาศัยอยู่บริเวณน้ำตื้นไปจนถึงบริเวณน้ำที่มีความลึกถึง หนึ่งพัน เมตรเลยทีเดียวนะครับ ปะการังไฟ เวลาที่คุณได้ไปดำน้ำทะเลแล้วเห็นปะการังสวยๆก็อย่าเพิ่งชะล่าใจเข้าไปใกล้นะครับเพราะมันอาจเป็นปะการังไฟที่มีพิษร้ายแรงพอๆกับแมงกระพรุนไฟก็ได้นะครับเรากำลังพูดถึงปะการังแต่ไม่ใช่ปะการังจริงๆนะครับอย่าเพิ่งงงกันนะครับเพราะปะการังไฟมันเป็นไฮโดรซัวพวกเดียวกับพวกขนนกทะเล หากคุณดูเพียงผิวเผิน รูปร่างของปะการังไฟจะคล้ายกับปะการังทั่วๆไปครับ ถ้าไม่สังเกตให้ดีๆ อาจแยกยากพอสมควรนะครับ และส่วนมากมักพบปะการังไฟอยู่ตามชายทะเลไปจนถึงระดับความลึกของน้ำประมาณ สี่สิบ เมตร โดยปะการังไฟจะมีรูปร่างและขนาดที่หลากหลาย เนื่องจากพวกมันนะครับ จะต้องมีการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมเฉพาะที่ของมัน เช่นในบริเวณที่มีกระแสน้ำแรง ปะการังไฟเนี่ยมักจะมีรูปทรงที่หนาและก็แบนเพื่อป้องกันการสูญเสียของโครงสร้าง ในขณะที่ถ้ามันอยู่ในบริเวณที่น้ำนิ่ง ปะการังไฟจะแตกแขนงแยกกิ่งออกไป โดยปะการังไฟส่วนใหญ่มักจะมีสีเหลืองอ่อนหรือสีน้ำตาลไปจนถึงสีส้มเข้ม และไม่แข็งเท่ากับปะการังจริงๆนะครับ เข็มพิษของปะการังไฟเนี่ยมีพิษค่อนข้างร้ายแรง หากเข้าใกล้มัน มันก็จะยิงเข็มพิษออกมาทันที คราวละหลายๆอัน ใครที่โดนนะครับ ก็จะรู้สึกปวดแสบปวดร้อนบริเวณผิวหนังที่สัมผัส และอาการปวดแสบปวดร้อนอย่างรุนแรงนี้ ก็ยังคงอยู่ตั้งแต่ สอง วันไปจนถึง สอง สัปดาห์เลยนะครับ นอกจากนั้นมันอาจมีอาการคันเป็นผื่นแดง หรืออาจมีรอยไหม้ เหมือนกับถูกน้ำร้อนลวก และต้องใช้ระยะเวลาในการรักษาหลายวันนะครับ กว่าแผลมันจะหาย เม่นดอกไม้ คุณอาจเคยเห็นหอยเม่นสีดำๆที่มีหนามอยู่รอบตัวมาแล้วใช่ไหมครับ แน่นอนว่าด้วยรูปลักษณ์ของหอยเม่น แค่เราเห็นก็รู้แล้วว่ามันอันตรายและมีพิษแน่ๆ แต่หากเป็นเม่นดอกไม้ หรือที่บางคนเรียกกันว่าเม่นทะเลแต่งตัว สาเหตุที่มันได้รับชื่อนี้มานั่นเป็นเพราะว่าไอ้เจ้าเม่นทะเลชนิดนี้มักจะเอาเศษกรวด หิน เปลือกหอย หรือเศษวัสดุอื่นๆขึ้นมาปกคลุมตัวเพื่อใช้ในการพรางตัวจากศัตรูนั่นเองครับ หากมองผ่านๆเนี่ยมันจะมีลักษณะที่สวยงาม ราวกับเป็นพุ่มดอกไม้เล็กๆ ดูน่ารักน่าทนุถนอม แต่เราเตือนไว้ก่อนนะครับ ว่าคุณอย่าได้ประมาทและเข้าไปใกล้มันอย่างเด็ดขาด เพราะมันเป็นเม่นทะเลที่มีพิษ ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีหนามพิษเหมือนกับเม่นทะเลที่เราเคยรู้จัก แต่พิษของเม่นทะเลชนิดนี้จะอยู่ตรงปุ่มที่ดูคล้ายกับกลีบของดอกไม้ที่เราเรียกกันว่าเพดิเซลลาเลีย ซึ่งซ่อนไว้ด้วยเขี้ยวและก็ต่อมพิษจำนวนมาก หากคุณเผลอไปสัมผัสมันก็จะมีอาการเจ็บปวดที่รุนแรง ในบางรายนะครับ อาจมีอาการชา อ่อนแรง ระบบหายใจล้มเหลว ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คนจมน้ำเสียชีวิตได้นั่นเองครับ และเรามักจะพบพวกมันอยู่ที่พื้นทะเลนอกแนวปะการังที่มีเศษกรวดและซากปะการังปนอยู่แถบมหาสมุทรอินโดแปซิฟิก ถ้าในบ้านเรานะครับ ก็จะพบได้แถวแถวทะเลอันดามัน โดยอาหารหลักของพวกมันก็คือพวกสาหร่ายตามพื้นทะเล และสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก หรือซากอินทรีย์วัตถุต่างๆที่จมอยู่เบื้องล่างของทะเลนั่นเองครับ หอยเต้าปูน ในปัจจุบันนะครับมีหอยเต้าปูนมากกว่า หกร้อย ชนิดทั่วโลกที่อาศัยอยู่ตามพื้นทะเล ซึ่งเปลือกของมันนะครับจะมีลักษณะที่คล้ายกับกรวย ปลายวนคล้ายกับเจดีย์ค่อนข้างที่จะแหลม มีสีสันที่สวยงาม มีขนาดความยาวอยู่ประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตร เห็นมันตัวเล็กๆ มีสีสันที่สวยงามแบบนี้ แต่พิษของมันเพียงแค่หยดเดียวก็สามารถฆ่าคนได้ถึง ยี่สิบ คนเลยนะครับ ซึ่งหอยเต้าปูนเนี่ยจะแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มหลักๆ ตามการกินอาหารของพวกมัน นั่นก็คือ หนึ่ง คือพวกที่กินปลา สอง คือพวกที่กินหอย และ สาม คือพวกที่กินหนอน โดยพวกที่กินปลานะครับ มักจะมีเข็มพิษที่ยาวมากกว่าชนิดอื่นๆ โดยมีรูปร่างเข็มพิษที่ดูคล้ายกับฉมวกในการล่าวาฬ อีกทั้งปริมาณพิษก็ร้ายแรงที่สุดอีกด้วย รองลงมานะครับ ก็คือกลุ่มที่กินหอย มันจะมีเข็มพิษที่ยาว มีรูปร่างที่คล้ายกับปลายลูกศร และสุดท้ายนะครับ ก็คือพวกที่กินหนอน อันนี้ถือว่ามีพิษร้ายแรงน้อยที่สุดแล้วครับ โดยส่วนมากพวกมันจะออกหากินกันในเวลากลางคืน โดยจะกินปลาแล้วก็สัตว์น้ำขนาดเล็กด้วยกันเป็นอาหารนะครับ เช่น พวกดาวทะเล พวกไส้เดือนทะเล หรือแม้แต่หอยเต้าปูนด้วยกันเองพวกมันก็กินนะครับ โดยวิธีการล่าเนี่ยมันจะล่าด้วยการใช้พิษที่พวกมันมีอยู่ และถ้าคุณลงเล่นน้ำทะเลที่มันค่อนข้างอุ่นๆ และเห็นเจ้าตัวนี้อยู่ อย่าคิดที่จะไปหยิบมันมาเล่นเลยนะครับ แค่ดูห่างๆก็พอแล้วครับ เพราะถ้าเกิดคุณบังเอิญไปโดนพิษของมันเล่นงานเข้าแล้วก็ คุณจะมีอาการปวด และหลังจากนั้นครับ ก็จะเริ่มบวม และระบบหายใจก็จะเริ่มล้มเหลวครับ และอาจทำให้คุณเป็นอัมพาตได้ ซึ่งมันก็ต้องขึ้นอยู่กับชนิดของหอยเต้าปูน แล้วก็ปริมาณพิษที่ได้รับเข้าไปด้วยนะครับ หากบังเอิญคุณได้รับพิษของมันเข้ามาแล้วแล้วก็ เราแนะนำว่าให้รีบส่งตัวไปโรงพยาบาลทันทีอย่างเร่งด่วนครับ ทากทะเล มังกรสีฟ้า นี่คือหนึ่งในสิ่งมีชีวิตในท้องทะเลที่ดูแฟนซีสุดๆ และมีสีสันที่สวยงามมากๆอีกด้วยนะครับ แต่ในขณะเดียวกันมันก็แฝงไปด้วยพิษที่ร้ายแรง มันถูกเรียกว่ามังกรสีฟ้า ซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันเป็นเพียงแค่ทากทะเลชนิดหนึ่งที่มีชื่ออย่างเป็นทางการว่า กราคัส แอตแลนติคัส และพบได้แถวแถวมหาสมุทรและชายฝั่งน้ำอุ่นแถบประเทศออสเตรเลีย แอฟริกาใต้ และยุโรป ซึ่งทางภาคใต้ของประเทศไทยเราก็มีนะครับ แต่ส่วนมากแล้วมันจะลอยอยู่ที่บริเวณผิวน้ำกลางทะเลเสียมากกว่า สาเหตุที่ทำให้มันน่ากลัวนั่นก็เป็นเพราะว่ามันจะเลือกกินสัตว์ที่มีพิษในท้องทะเล อย่างเช่น แมงกะพรุนไฟหมวกโปรตุเกส ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสิ่งมีชีวิตในทะเลที่มีพิษที่ร้ายแรงเป็นอันดับต้นๆของโลก มันไม่เพียงแค่กินเท่านั้นนะครับ แต่มันจะขโมยเอาเข็มพิษของเหยื่อมาเก็บไว้ที่ระยางและตามผิวของตัวเอง และด้วยปริมาณผิวที่น้อยของมัน จึงทำให้จำนวนเข็มพิษที่มันเก็บสะสมเอาไว้ต่อพื้นที่มีความหนาแน่นมากๆนั่นเองครับ โดยทากเหล่านี้มันจะใช้พิษที่สะสมไว้เพื่อป้องกันการโจมตี และใช้สำหรับในการโจมตีศัตรูที่จะมาทำอันตรายกับมัน โดยพิษที่ปล่อยออกมา มันจะสามารถทำลายได้ตั้งแต่ระดับเซลล์ของผิวหนัง ทำให้เกิดอาการระคายเคือง ลามไปถึงระบบประสาท จนไปถึงระบบของหัวใจ ส่วนอาการที่สามารถเกิดขึ้นได้กับมนุษย์ เมื่อสัมผัสมันก็จะมีอาการวิงเวียนศีรษะ คลื่นไส้อาเจียน และเกิดการอักเสบบริเวณที่ผิวหนังอย่างเฉียบพลัน และหากปล่อยเอาไว้ มันอาจลุกลามไปจนถึงขั้นเสียชีวิตเลยก็ได้นะครับ ปลาแมงป่อง นี่เป็นหนึ่งสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลที่มีพิษ และเป็นนักพรางตัวที่รอซุ่มโจมตีคุณอยู่ตามพื้นทะเล หรืออาจซ่อนตัวอยู่ตามแนวปะการัง นั่นก็คือปลาแมงป่อง หรือบางคนนะครับ มักจะเรียกมันว่าปลาหิน ทั้งที่ความเป็นจริงแล้ว ปลาหินนั้นมันเป็นปลาอีกชนิดหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับปลาแมงป่องนั่นแหละครับ แต่มันจะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป ถึงแม้ว่าปลาหินมันจะมีพิษที่รุนแรงกว่าปลาแมงป่อง แต่คุณก็อย่าได้ประมาทพวกมันทั้งคู่นะครับ โดยปลาแมงป่องเนี่ยมันมีมากกว่า สองร้อย ชนิดในท้องทะเล โดยทั่วไปแล้วปลาแมงป่องมักจะชอบนอนหมอบนิ่งๆอยู่กับพื้นน้ำ หรือเคลื่อนไหวไปมาอย่างช้าๆ เพื่อรอจับเหยื่อที่ว่ายผ่านไปผ่านมาใกล้พวกมันนั่นเองครับ เพราะด้วยทักษะการพรางตัวที่ยอดเยี่ยมของมัน ทำให้เหยื่อประมาทและคิดว่ามันคือก้อนหินหรือปะการังนั่นเอง นอกจากนั้นปลาแมงป่องเนี่ยมันยังมีเงี้ยงพิษที่บริเวณครีบ เพื่อเอาไว้ในการป้องกันตัวเองจากสัตว์นักล่าตัวอื่นๆ หรือเอาไว้เพื่อล่าสัตว์ตัวอื่นๆได้ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งพิษของมันนะครับจะสร้างความเจ็บปวดให้กับผู้เคราะห์ร้ายอย่างแสนสาหัส ถ้าผู้เคราะห์ร้ายเกิดอาการแพ้ก็จะยิ่งมีอาการเจ็บปวดและทำให้ระบบต่างๆในร่างกาย เช่นระบบประสาท ระบบการเต้นของหัวใจล้มเหลว ซึ่งเป็นอันตรายได้ถึงชีวิตเลยนะครับ โดยปลาแมงป่องแล้วก็ปลาหินในท้องทะเลไทยนั้นจะสามารถพบได้ทั้งในฝั่งอ่าวไทยแล้วก็ในทะเลอันดามัน ถึงแม้ว่ามันจะเป็นปลาที่อันตราย แต่เนื้อของมันนะครับกลับได้รับการยอมรับและนิยมนำมาบริโภคกันเป็นอย่างมาก เพราะคนส่วนมากบอกว่าเนื้อของมันแน่น และยังมีรสชาติที่ดีอีกด้วยครับ ดอกไม้ทะเล ถึงแม้ว่าเจ้าสิ่งนี้จะดูคล้ายกับดอกไม้จนทำให้มันถูกเรียกว่าดอกไม้ทะเลหรือ Sea Anemone แต่ความจริงแล้วมันจัดอยู่ในกลุ่มของสัตว์ทะเลที่ไม่มีกระดูกสันหลัง มีลำตัวที่อ่อนนุ่ม ซึ่งทั่วโลกพบว่าพวกมันมีมากกว่า หนึ่งพัน ชนิด โดยที่แต่ละชนิดก็จะมีหนวดที่แตกต่างกันออกไป และอาศัยอยู่ตามพื้นทรายใต้ทะเล และความอันตรายของดอกไม้ทะเลนั่นก็คืออวัยวะที่ดูคล้ายกับหนวดที่เคลื่อนไหวพลิ้วไปมาตามกระแสน้ำนั่นแหละครับ เพราะทุกเส้นหนวดที่มีอยู่มากมายของดอกไม้ทะเล มันจะมีพิษจากเข็มพิษจำนวนมหาศาลที่เรียกว่านีมาโทซีดเมื่อปลาเล็กๆว่ายน้ำผ่านมาไอ้เจ้าดอกไม้ทะเลก็จะใช้เข็มพิษทิ่มแทงเหยื่อให้เป็นอัมพาตจนตายและใช้หนวดรวบจับมันเข้าปากถ้ามนุษย์ไปสัมผัสมันเข้าก็จะสร้างความเจ็บปวดได้ไม่แพ้กับการสัมผัสแมงกะพรุนที่มีพิษเลยนะครับ ซึ่งส่วนมากแล้วเจ้าดอกไม้ทะเลเนี่ยมันจะอยู่รวมตัวกันกับพวกปลาการ์ตูนเพราะมันต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันครับโดยปลาการ์ตูนนะครับมันจะใช้ดอกไม้ทะเลนี่แหละในการป้องกันภัยให้กับพวกมันแต่ในขณะเดียวกันมันเองก็ยังกินเศษซากของสัตว์และช่วยทำความสะอาดอีกทั้งยังช่วยผลิตออกซิเจนให้กับดอกไม้ทะเลได้อีกด้วยครับ แต่ดอกไม้ทะเลบางชนิดก็สามารถที่จะอยู่กับพวกปูเสฉวนได้เหมือนกันนะครับมันเป็นความสัมพันธ์อย่างหนึ่งที่ปูยอมให้ดอกไม้ทะเลเกาะหลังนั่นก็เพื่อผลประโยชน์เช่นเดียวกันนั่นแหละครับ งูทะเล ถ้าคุณได้มีโอกาสไปเที่ยวทะเลแล้วเจอสัตว์ที่มีรูปร่างคล้ายกับงูอย่าเข้าไปใกล้มันอย่างเด็ดขาดนะครับเพราะนั่นมันอาจเป็นงูทะเลซึ่งงูทะเลเนี่ยจะอาศัยอยู่ตามชายฝั่งน้ำตื้นที่อบอุ่นหากินปลาเป็นอาหารนะครับโดยรูปร่างของงูทะเลจะคล้ายกับงูบกครับแต่มีส่วนที่แตกต่างกันออกไปนั่นก็คือเกล็ดซึ่งบางชนิดมันจะมีเกล็ดที่ดูเป็นมันวาวและบางชนิดก็จะมีเกล็ดที่ฝังอยู่ใต้ผิวหนังลำตัวมันจะลื่นไหลคล้ายๆกับปลาส่วนปลายหางครับมันจะแบนคล้ายกับใบพายเพื่อเอาไว้สำหรับในการว่ายน้ำซึ่งถ้าคุณได้มีโอกาสเจองูทะเลนะครับเราให้คุณสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่ามันอยู่ในกลุ่มของประเภทที่มีพิษ โดยพิษของงูทะเลเนี่ยจะเป็นพิษที่ทำลายระบบกล้ามเนื้อโดยจะออกฤทธิ์เมื่อถูกกัดไปแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมง ซึ่งมักจะมีผู้ที่ถูกงูกัดเสียชีวิตอยู่บ่อยครั้งครับโดยที่พวกเขาไม่รู้ตัว แต่งูทะเลมันก็มีศัตรูตามธรรมชาติด้วยเช่นเดียวกันนั่นก็คือพวกนกอินทรีที่จะลงมาโฉบกินงูทะเลเป็นอาหารครับ ว่ากันว่าพิษของงูทะเลเนี่ยมันรุนแรงกว่าพิษของงูบกหลายเท่า โดยพิษของงูทะเลเพียงแค่ไม่กี่มิลลิกรัมก็มีฤทธิ์มากพอที่จะสังหารมนุษย์ได้ถึงหนึ่งร้อยคนเลยนะครับโดยงูทะเลที่พบในประเทศไทยจะมีด้วยกันทั้งหมดอยู่ห้าสกุลสามสิบสองชนิดซึ่งชนิดที่ใหญ่ที่สุดคืองูสมิงทะเลปากดำที่มีความยาวได้ถึงสองเมตรและยังมีพิษที่รุนแรงที่สุดอีกด้วยครับ ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยเราจะพบเจอการกระจายพันธุ์ของพวกมันได้ทั้งในฝั่งอ่าวไทยแล้วก็ทะเลอันดามันดังนั้นนะครับใครที่จะไปเที่ยวโซนนี้ก็ต้องระวังตัวให้ดีๆนะครับถ้าเจอพวกมันให้รีบหนีให้ไวเลยครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับสิ่งมีชีวิตที่อันตรายในท้องทะเลและนี่ก็เป็นเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นเพราะในทะเลยังมีอะไรที่น่ากลัวอีกมากครับดังนั้นเวลาที่คุณไปเที่ยวทะเลก็ระวังให้มากๆนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็รบกวนช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับบาย